สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆก็มาอยู่การเล่น Throne ของผมนะครับผมในตำแหน่ง carry นั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ตอนนี้ว่างครับอยู่ดีอยากลง rank เฉยเลยตอนนี้เป็นเด็กสตาร์โรมนะ เดี๋ยวรอ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ผมเจอกับเทลครับก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะแต่ความส่วนตัวนะต้นเกมแพ้ เน็ตโคตรกากเลย เอากดใช้ทำไมเร็ว เน็ตกากมากครับ เพราะว่าเรารอเคลียร์ creep ดีกว่านะ
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
โอ้ เน็ต เน็ตแป๊บนึง
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
โอ้นี่เหี้ยละ เน็ตโคตรกากเดี๋ยวรอ ต้นเกมน่าจะแพ้นะเพราะเทลมันยิงไกลกว่า damage ต้นเกมมันสุดจัดกว่าด้วย ผสม3เม็ดเลยครับจะยิงกระจาย เฮ้ยเอาจริงอะ ใจเย็น สภาพไม่พร้อม
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เพรียง มาก ปิดเน็ต ตอนนี้พยายามฟาร์มได้ให้ฟาร์มไปก่อนนะเพราะ Throne เนี่ยมันเก่ง late game นะมันเก่งตอนประมาณเกือบ10 นาทีครับ
So far, exactly as I predicted.
มันกลางประมาณกลางๆถึง late นะ กลับเรียนดีกว่า ตอนนั้นก็ปล่อยให้เขา เล่นกันไป
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เราไม่ต้องทำอะไรมากครับเราเคลียร์ creep ไปก่อนนะต้นเกม พยายามฟาร์มถ้าฟาร์มได้ให้ฟาร์มก่อนครับ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เฮ้ย สวยอะเนี่ย ดีเลยดีเลย ถ้าป่าตายต้นเกมนี้ก็ดีครับ เอาตังค์จากดวงนาย แต่จริงดวงต้องใช้ของแหละ โอ้ยเหี้ย สวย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  โดนยกกันไม่น่าเลย ถอยดิ ไปได้เร็ว ได้แล้วถอยนะครับอย่าห้าว
Aim high and plan for the worst.
นี่ไง ผมอยากได้มังกรว่ะแต่ว่า ไอ้เฮียเทลมาอีก เพนนะเพนมาเพนมา
So far, exactly as I predicted.
เฮ้ยมันโดดมานะ ไม่ได้โดดใช่ไหม โดนมังกรนะเพน ไม่ตายนะอย่าง
An enemy has been defeated.
งี้ เฮีย โอ้เย่เลย ไปดีกว่า ไม่น่าโดดเข้าไปโดดเข้าไปทำไมวะ
You <laughs> have been defeated.
ถอยถอย เพนมันตายแล้วเนื่องจากห้าวเงินกูตกต่ำเลยไม่น่าไป
Guess what I got for you?
เลย ไม่เป็นไรครับเราตายหนึ่ง <laughs> ช่างมัน
Aim high and plan for the worst.
ไอ้ลัมเบอร์มันจ้องจะยกผมอย่างเดียวเลย ท่านผู้ชม เดี๋ยว late game เดี๋ยวรู้กันลัมเบอร์ ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนครับ ตรงไหนได้ก็เอาก่อน
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
An enemy has been defeated.
ถอยเดี๋ยว
You listen to me!
เล่นโทนต้นเกมมันไม่มันครับ <laughs> มันจะไม่ค่อยสนุกแต่พอเลนเนี่ยยิงตุ้ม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 
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ตายแล้ว เรามีดาบคีอันนี้จะเริ่มโหดครับ เคฟเซนเตีย โทนจะเริ่มเก่งนะ เฮ้ยถอยดิเอา
One bullet, two blasts.
An ally has been defeated.
นั่นไง
An ally has been defeated.
มันไม่แรงครับต้นเกมมันไม่แรงนะ เริ่มเลทแล้วจะรู้ โอ้ยผมช่วยอะไรไม่ได้เลยวะ
Shut down.
โคตรแย่เลย
Sometimes silence is golden.
An enemy has been defeated.
เหี้ยละ
So why do you never shut up?
เกือบแห้ง
Retreat! I'm coming to help!
เฮ้ยเทลมันออกตีไวมาก่อนเลยวะ แต่ตัวเรา <laughs> จำเป็นต้องออกเคฟครับไม่งั้นเดี๋ยวคีมันไม่แรง
Your team has destroyed a tower.
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ต้นเกมผมเอาไม่ได้เลยว่ะ damage ไม่มี
That.
An enemy has been defeated.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ได้มาแล้วครับเคฟเซนติเรียบร้อย ทีนี้3เม็ดก็จะเริ่มแรงนะครับ ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องแจกก็พอ
Silence is golden.
หนีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดิ สวย
You have defeated an enemy.
จริงผสมผิดไปเลย ผสมม่วงนะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
You listen to me!
Your tower has been destroyed.
One bullet, two blasts!
เฮ้ยขอร้องเออ โอ้ ลัมเบอร์นี่อึดเกิน ถามจริง
Ultimate.
ผมไปไม่ได้ครับโดนถ้าแทงป้อมเดี๋ยวตาย
Double kill.
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ต่อกันหน่อยต่อนี้หน่อยป้อม ระเบิดแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมระเบิดแล้วก็หนี
An ally has been defeated.
สวย
That's unbearable shame.
Bloodbath!
ป่ะ ด้วงแก๊งดี
So far, exactly as I predicted.
จังหวะเมื่อกี้นะ ที่เหลือผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
Your team has destroyed a tower.
เพนว่ะ เพนเล็งอยู่หรือเปล่า เพนยืนนิ่งครับ ด้วงเห็นเพนนะมันยืนนิ่ง อาจจะเล็งอยู่อย่าเพิ่งมั่นใจ ตอนนี้เราก็เริ่มแรงนะครับ
Kratos has been defeated.
โอเคมันไม่อยู่แล้วฟาร์มได้ เนี่ยเห็น ไหมเริ่มแรงแล้ว
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ชุบชุบชุบ ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆเราเป็น carry แล้วเราต้องฟาร์มเรื่อยๆครับ ต้องกลัว
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ถอยดีกว่า เดี๋ยวเราผสมเหลืองอีกเม็ดนึงนะ
So far, exactly as I predicted.
ออกก่อนออกก่อน
Aim high and plan for the worst.
ไม่โดน เล็งไอ้นี่ไปนิดนึง คัดเคลื่อนไปนิดนึง เฮ้ยถามจริง อุ้ยเจ็บนะเจ็บอยู่นะเจ็บนะ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
โทนแบบนี้ทำจังหวะยากหน่อยผมหาจังหวะยิงไม่ค่อยได้
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นแผ่นก่อนครับมันยิงเอายิงเอา
Legendary!
All right!
Your team has destroyed a tower.
Two blasts!
ไม่ มาไม่ทัน เป็นกรรม
Shall not pass.
คองไหมคองดีกว่าไหม
Keep an eye on Slayer.
เด็กต้ากูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Keep it clean, or it's time to take out the trash.
Sure.
ไม่เอา กูถามจริง เด็กตากูนี่ก็ห้าวจังเลยนะครับ
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
เดี๋ยวมึงเจอกูตอนมีมุรามาศาสตร์เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังไม่มีเท่านั้นแหละ อะไรวะน่ะ
Legendary!
มันก็มาดิวะ มันก็มาดิวะ
Double kill! An ally has been defeated.
ยิง ยิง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 ที่แตกยิงที่แตก เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วเจ้าก็
You have defeated an enemy! Your team has destroyed a tower.
Bullet, two blasts!
ก็แรงนะ แต่ก็ไม่แรงมาก
Your team has destroyed a tower.
ยิงจบเลยก็ได้
You listen to me!
ตูม ชนะไปแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> ไม่ค่อยมีจังหวะให้ยิงอะ จังหวะยิงหายากครับตอนนี้ เข้าไปนิดนึงก็ตายแล้ว เพราะมีลัมเบอร์ด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ